ก่อนที่ภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่อง Haunting in Connecticut หรือชื่อไทยว่าคฤหาสน์ช็อกจะเข้าฉายสร้างความสยองขวัญสั่นประสาทไปเมื่อปี 2009 เนื่องจากคำโปรยที่ว่ามันสร้างจากเรื่องจริง แต่ใครเลยจะรู้ว่าสิ่งที่นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์นำมาจากหนังสือของเรย์ การ์ตันในชื่อ In the Dark Place ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 1994 โดยเนื้อหาของหนังสือมาจากบทสัมภาษณ์ครอบครัวสเนเดเคอร์แล้วเรียบเรียงขึ้นเป็นนวนิยาย ซึ่งเรื่องราวต่างๆในบ้านผีสิงอันลือชื่อแห่งรัฐคอนเนคติคัตแห่งนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเอ็ดและลอเรน วอร์เรนเช่นกัน ในทศวรรษที่ 1980 ครอบครัวสเนเดเคอร์อันประกอบด้วยอเลนและคาร์เมนสองสามีภรรยาและลูกชายคนโตชื่อว่าสตีเฟนอายุ 14 ปี สตีเฟนป่วยเป็นโรคมะเร็งและอยู่ในขั้นตอนการรักษา ส่วนลูกชายคนรองชื่อว่าไมเคิล ลูกชายคนเล็กชื่อว่าปีเตอร์ และลูกสาวคนเดียวของบ้านสเตฟานีย้ายมาจากนิวยอร์กเนื่องจากโรงพยาบาลที่รักษาอาการป่วยของสตีเฟนอยู่ในรัฐคอนเนคติคัตก่อนหน้าที่จะย้ายมายังคอนเนคติคัต อเลนเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการหาเงิน ส่วนคาร์เมนรับหน้าที่ขับรถพาสตีเฟนข้ามจากนิวยอร์กไปรับการรักษาที่รัฐคอนเนคติคัตเกือบทุกวัน ทั้งหมดจึงตัดสินใจย้ายเข้ามาบ้านหลังหนึ่งที่อเลนและคาร์เมนรู้ตั้งแต่ในตอนที่ตกลงทำสัญญาเช่าว่ามันเป็น funeral home หรือบ้านที่ไว้สำหรับจัดการแต่งศพและทำพิธีศพก่อนที่จะนำไปฝังตามหลักศาสนามาอย่างยาวนาน แต่ทั้งคู่คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเนื่องจากคนตายมีอยู่ทุกที่และความตายก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวแต่อย่างใด ซึ่งผู้ให้เช่าขอร้องพวกเขาว่าอย่าได้ย้ายข้าวของที่อยู่ในห้องกระจกใต้ดินห้องหนึ่งออกไปไหน อย่าได้ย้ายแม้กระทั่งไม้กางเขนที่ติดอยู่เหนือประตู เมื่อเข้ามาในบ้านครั้งแรกก็กลับเป็นสตีเฟนที่รู้สึกตื่นกลัวและขอร้องให้พ่อกับแม่ไปเช่าบ้านหลังอื่นแทน แต่ด้วยเงินจำนวนมากมายจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาบ้านใหม่อยู่ในเวลานั้น สตีเฟนไม่ยอมลงไปนอนในห้องนอนที่อยู่ในชั้นใต้ดิน เขาขอนอนในห้องนั่งเล่นที่อยู่ชั้นล่างของบ้านแทน สตีเฟนเริ่มเห็นสิ่งประหลาดต่างๆ เช่น เสียงเรียกชื่อเขาในเวลากลางคืน การปรากฏของเงาผู้ชายผิวซีดผมดำยาวประบ่าและอื่นๆอีกมากมาย มันทำให้เขาประสาทเสียกับสิ่งที่เห็นและสัมผัสได้ สตีเฟนพยายามบอกกับแม่ของตน ซึ่งคาร์เมนก็บอกกับเขาว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากการรักษามะเร็งเท่านั้น ทั้งที่เสียงในใจของเธอ มันเตือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายไม่ปกติก็ตามที สุดท้าย สตีเฟนก็รับปากแม่ของเขาว่าจะไม่เล่าอะไรให้ใครฟังและเก็บสิ่งที่สัมผัสได้ไว้เป็นความลับ เมื่อน้องชายของเขาไมเคิลกลับมาจากการไปพักผ่อนช่วงปิดเทอมที่บ้านย่า สตีเฟนจึงกล้าย้ายเตียงนอนไปนอนกับน้องชายที่อยู่ห้องติดกันในชั้นใต้ดิน ส่วนห้องอีกห้องหนึ่ง นอกเหนือจากห้องนอนเขาจะถูกปิดไว้ และคาร์เมนก็ไม่ได้บอกเขาว่ามันคือห้องอะไร ในคืนนั้นเองที่ทั้งคู่เห็นปรากฏการณ์ poltergeist โดยที่พวกเขาเห็นเงาดำๆของคน3คนพูดคุยกันแล้วยกรถของเล่นของพวกเขาลอยขึ้นก่อนที่จะตกลงมาแตก ทันทีที่พวกเขาขยับเขยื้อนร่างกายได้ ทั้งไมเคิลและสตีเฟนสติแตกวิ่งหนีไปหาพ่อแม่ อเลนซึ่งเหนื่อยจากการเดินทางไปทำงานจึงโมโห แล้วบังคับให้ทั้งคู่แยกห้องกันนอน จะได้ไม่ชวนกันเล่าเรื่องผีจนหลอนไปเอง ขณะที่สตีเฟนและไมเคิลยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้พูดคุยอะไรกันแม้แต่นิดเดียว ในขณะนั้นอเลนมักจะขับรถกลับจากนิวยอร์กในทุกสุดสัปดาห์ และระหว่างวันที่ทำงานเขาจะพักอยู่ในโมเทลเล็กๆ ด้วยความเหนื่อยจากการทำงาน ประกอบกับอาการเครียดจากพฤติกรรมที่ดูสติแตกของบรรดาลูกๆ บวกกับที่เขาเองก็ประสบกับเรื่องราวประหลาด แต่เขาเลือกที่จะบอกกับตัวเองว่ามันต้องมีคำอธิบายได้ ทำให้อเลนดื่มเบียร์มากขึ้น และกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ โดยเฉพาะกับทุกครั้งที่สตีเฟนพยายามเล่าถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นในบ้าน เขายังขวางหูขวางตากับเพื่อนของลูกชายที่มีชื่อว่าเจสัน เพราะเพื่อนลูกมักจะทำตัวประหลาด ชอบฟังเพลงที่ท้าทายความเชื่อทางศาสนา และแต่งตัวด้วยสัญลักษณ์บูชาซาตาน จากสถานะทางการเงินที่ย่ำแย่ เมื่อใบเสร็จค่าไฟมาถึงตอนสิ้นเดือน อเลนโมโหมากจากค่าไฟที่สูงลิ่ว ซึ่งเกิดจากการที่สตีเฟนเปิดไฟทุกดวงนอนตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน อเลนจึงถอดหลอดไฟทุกดวงทั้งในห้องของสตีเฟนและห้องของไมเคิลออก แต่ในคืนหนึ่งที่ไมเคิลวิ่งขึ้นมาปลุกเขาและบอกว่ามีแสงไฟในห้องสว่างขึ้นมา ผู้เป็นพ่อก็วิ่งลงไปดูแล้วเห็นกับตาตัวเองว่าแสงไฟนั้นไม่ได้เกิดจากอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ใดๆเลย แต่ก็กลับเลือกที่จะดุไมเคิลแล้วไล่ให้เขากลับไปนอนในห้องที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว สถานการณ์ในบ้านเลวร้ายลงทุกวัน ลูกคนอื่นๆ ก็เห็นสิ่งประหลาดกันจนสติเตลิดจนพวกเขาไม่กล้านอนในตอนกลางคืน สตีเฟนเอง เมื่ออาการมะเร็งดีขึ้นแล้ว ก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องจนกลายเป็นคนที่พูดน้อย และหนีห่างจากทุกคนในบ้าน แต่ใครเลยจะรู้ว่าเสียงเรียกชื่อของสตีเฟนที่เขาได้ยินทุกคืนนั้น มันยิ่งก้าวร้าวล้ำเส้นมากขึ้น มันเป็นเสียงเรียกกึ่งออกคำสั่งให้เขาทำอะไรบางอย่างที่พวกมันต้องการ สตีเฟนทนไม่ไหว เขาจึงตกลงทำสัญญาใจกับมันว่า เขาจะยอมทำอะไรก็ได้ หากพวกมันไม่มาปรากฏให้เขาเห็น และไม่รบกวนเขาในเวลาที่เขาต้องการพักผ่อน ซึ่งพวกมันก็ยอมทำตามข้อแลกเปลี่ยน แต่อนิจจา สิ่งที่สตีเฟนได้รับช่างไม่คุ้มค่าเอาเสียเลย วันหนึ่ง หลานสาวสองคนที่อยู่ในวัยเดียวกันกับสตีเฟน ชื่อว่าลอร่าและแมรี่ มาพักอาศัยอยู่ด้วย เนื่องจากแม่ของพวกเธอกำลังทำเรื่องฟ้องหย่ากับพ่อ ซึ่งนับวันสตีเฟนก็มีพฤติกรรมที่แย่ลงเรื่อยๆ ชนิดที่ว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ทั้งพูดจาก้าวร้าว มีพฤติกรรมต่อต้านศาสนาและสังคม ทั้งยังพยายามที่จะข่มขืนแมรี่ญาติผู้น้องในกลางดึกคืนหนึ่ง และหากลอร่าไม่ตื่นขึ้นมาพบเสียก่อน เขาอาจจะทำสำเร็จก็ได้ วันรุ่งขึ้น สตีเฟนจึงต้องส่งตัวเข้าสอบสวน และเพราะเขาเด็กเกินที่จะรับโทษตามกฎหมาย จึงต้องเข้ารับการรักษาอาการป่วยทางจิตในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เขาไม่ต้องการพบเห็นคนในครอบครัวอีกต่อไป จากเหตุการณ์นั้นก็ทำให้แมรี่ย้ายไปอาศัยอยู่กับน้าอีกคนแทน ใช่ว่าความเลวร้ายจะบรรเทาลงหลังจากเรื่องนั้น ในตอนนี้บ้านทั้งบ้านเปรียบเสมือนมีหมอกดำจางๆปกคลุมอยู่ตลอดเวลา มันดูอึมครึม และหลายครั้งที่อุณหภูมิในบ้านลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว คาร์เมนและลอร่าถูกคุกคามทางเพศจากสิ่งที่มองไม่เห็น พวกเธอถูกอำนาจบางอย่างพยายามข่มขืนและมันเกือบทำสำเร็จจึงมีความพยายามที่จะนำบาทหลวงเข้ามาสวดมนต์อธิษฐานให้กับบ้าน แม้ว่าบาทหลวงนั้นจะไม่เชื่อคำบอกเล่าถึงเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเลยแม้แต่น้อย การสวดมนต์อธิษฐานกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้บางสิ่งบางอย่างที่ทรงพลังโกรธเกรี้ยวและแผลงฤทธิ์แทบจะทันทีทันใด อเลนถูกแมลงวันนับพันบินถาโถมเข้าสู่ใบหน้า เขาพยายามลืมตามองก็ไม่เห็นอะไรนอกจากฉากสีดำที่อยู่ตรงหน้าสุนัขแถวนั้นก็พากันเห่าใส่บ้านของพวกเขาทุกคืนจนถึงเช้า ปีเตอร์และสเตฟานีได้ยินเสียงประหลาดและพบเห็นการปรากฏของคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่วิ่งพล่านอยู่ในบ้าน คาร์เมนได้ยินเสียงเรียกชื่อ ทั้งเธอและสามีสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่เขย่าเตียงนอนของพวกเขา ข้าวของในบ้านมักจะเคลื่อนย้ายได้เอง แม้ว่าสุดท้ายพวกเขาจะได้รับการติดต่อจากบาทหลวงสองคนที่มีสัมผัสพิเศษเพื่อเข้ามาทำพิธีมิสซา แต่กลายเป็นว่าการทำพิธีมิสซายั่วยุให้มันแสดงอำนาจเต็มรูปแบบ ซึ่งบาทหลวงทั้งสองคนที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายของการคุกคามของวิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นอีกด้วย คาร์เมนจึงตัดสินใจติดต่อขอรับความช่วยเหลือจากเอ็ดและลอเรนวอร์เรน ครอบครัววอร์เรนจึงส่งทีมวิจัย 3 คนมาเฝ้าสังเกตการณ์ในบ้านสเนเดเคอร์ ทั้งทีมก็ต้องพบเจอกับสิ่งประหลาดที่พยายามคุกคามทางเพศพวกเขาเมื่อมันมีโอกาส และมันยังพยายามเอาชีวิตของคนที่อยู่ในบ้านทุกคนไม่เว้นคนนอกอย่างทีมนักวิจัย เมื่อลอเรนวอร์เรนเข้ามาเยี่ยมบ้านก็มองเห็นภาพในอดีตว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงบ้านที่ไว้ตกแต่งศพและจัดพิธีศพเท่านั้น แต่ในขณะที่ตกแต่งศพสัปเหร่อก็ทำการข่มขืนศพทุกรายที่ถูกส่งเข้ามารับบริการโดยไม่สนใจว่าเป็นเพศใดและวัยใด ความวิปริตทำให้คนผู้นั้นกลายเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่เป็นส่วนหนึ่งในการคุกคามทางเพศที่เกิดขึ้นกับคาร์เมนและลอร่า แม้แต่ลอเรนวอร์เรนเองก็เกือบโดนคุกคามในครั้งแรกที่เธอมายังบ้านหลังนี้ แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้สัปเหร่อกระทำการวิปริตเช่นนั้นเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ มันก็คือสิ่งเดียวกันกับที่ทำให้สตีเฟนกลายเป็นคนละคนในตอนนี้ เพราะมันคือปีศาจร้ายที่อยู่บริเวณนี้มานานแสนนานจนมันฝังรากเหง้าแห่งความชั่วร้ายเอาไว้ มันพร้อมที่จะใช้มนุษย์ที่มีความอ่อนแอทางร่างกายและจิตใจไว้เป็นทาสเพื่อให้พวกเขากระทำในสิ่งที่ชั่วร้ายดังที่มันต้องการ เมื่อรู้ต้นสายปลายเหตุอย่างกระจ่างแจ้ง นักมารวิทยาส่งรายงานทั้งหมดไปให้ยังวาติกัน เพื่อให้ส่งบาทหลวงนักไล่ผีมาทำพิธี พวกเขารอคอยอย่างใจจดใจจ่อจึงได้รับความช่วยเหลือจากสาธุคุณโนแลน อดีตทหารเรือผู้ผันตัวเป็นนักรบแห่งพระคริสต์ หลวงพ่อเตรียมตัวและชำระล้างจิตใจอย่างเข้มงวดก่อนที่จะมารับหน้าที่นี้ ระยะเวลาในราวชั่วโมงกว่าเป็นสิ่งที่เหมือนฝันร้ายสำหรับทุกคน ปีศาจพยายามทำลายพิธี ทำลายศรัทธาโดยการก่นด่าสิ่งที่พวกเขาเคารพด้วยถ้อยคำหยาบคาย มิหนำซ้ำ มันยังทำให้อาการโรคหัวใจของเอ็ดวอร์เรนกำเริบขึ้น เพื่อให้พิธีหยุดชะงักกลางคัน แต่เอ็ดก็พยายามอดทนจนพิธีจบ มันใช้ฤทธานุภาพในการสำแดงเดชเหมือนกับจะฉีกบ้านออกเป็นชิ้นๆ บ้านทั้งบ้านสั่นไหว มีลมพัดอื้ออึง พื้นไม้บิดงอผิดรูป จนไม้ทุกแผ่นแตกออกเป็นเสี่ยง และเมื่อชั่วโมงวิปริตผ่านพ้นไป เมฆหมอกดำมืดที่ปกคลุมบ้านก็จางหายไปเช่นกัน แสงอาทิตย์สาดส่องลงมาไปถึงห้องใต้ดินผ่านหน้าต่างที่เป็นฝ้าเหนือห้องทุกห้อง อุณหภูมิในบ้านก็คลายความเย็นเยือกมาสู่อุณหภูมิปกติ ท้ายที่สุด ครอบครัวสเนเดเคอร์ก็ตัดสินใจย้ายออกแทบจะทันทีที่พวกเขามีเงินก้อนมากพอ ส่วนลอร่ากับแมรี่กลับไปอยู่กับแม่ของพวกเธอ สตีเฟนก็รับการรักษาจนเป็นปกติอีกครั้ง แต่เด็กชายยืนยันว่าจะไปพบหน้าครอบครัวเมื่อได้บ้านหลังใหม่เท่านั้น และสิ่งเดียวที่พวกเขาต้องจัดการก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวเพื่อให้มันกลับมาเป็นดังเดิม